สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง อันเป็นที่รักช่องอ้อน อัจฉราชาแนล มื้อนี้ ใส้กรอกค่ะ ใส้กรอกอีสานเนาะค่ะ พี่อ้อนเฮ็ดเอง ผลิตเอง มีรส มีหลายรสนะคะ มีรสดั้งเดิม มีรสกะเพรา เดี๋ยวค่ะพี่น้อง พี่น้อง มีรสกะเพรา มีกุนเชียง ให้เบิ่งตัวอย่างซะก่อน พี่น้องขา มื้อนี้เนาะค่ะ พระเอกใหญ่ พระเอกใหญ่พ่อพญา เพิ่นอยากซิม เพิ่นอยากซิม เพิ่นสั่งพี่น้อง <laughs> original มื้อนี้มีคนสั่งก็คือนางเอกน้อยของเฮา น้องยูกิ น้องยูกิสั่งรสนี้ ไส้กรอกอีสาน original ไม่มีมัน มีแต่เนื้อล้วนๆ วันนี้พระเอกอ๊อด บุญชรินทร์ พ่อพญา พ่อพญาเฒ่าบ่เป็นพี่น้อง เนี่ย เพิ่นสั่งมื้อนี้ เพิ่นสั่งไส้กรอก original แล้วก็ไส้กรอกกะเพรา พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเด้อ หุ่นเพิ่นดีขนาดใด เบิ่ง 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 มาแล้วจ้า บุญชรินทร์ ไส้กรอก นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นกินอันนี้ล่ะ หุ่นเพิ่นดีดีพี่น้อง นี่ล่ะ มันบ่มีมัน ไส้กรอกกะเพรา ไส้กรอก original
ได้ยินข่าวว่าไส้กรอกนางเอกอ้อนแซ่บอีหลีแม่นบ่
<laughs> บ่อยากสิเว้าอ้ายเอ้ย ก็บ่ได้ว่ามาหาขาย มาหายัดเยียดอ้ายดอก มันแซ่บอีหลีอ้าย อันนี้ไส้กรอกหมู original แม่อ้าย กินแล้วบ่อ้วน บ่ค่อยมีมัน
ที่จริงนี่ก็แซ่บอีหลีแหละพี่น้อง ตอนกินฟรีแซ่บแซ่บ แต่ว่าตอนซื้อสิเป็นจั่งใดเท่านั้นแหละ ตอนนี้ก็คือสิซื้อ เพราะว่าติดใจตอนกินฟรีเมื่อกลางเว็นนี่ครับ แซ่บอีหลีของเพิ่น นี่คือไส้กรอกรสชาติกะเพรา อาจจะบ่เคยชิมจักเทื่อ เคยชิมแต่รูปแบบของ original นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นไส้กรอกกะเพรา
พี่น้อง
มันต้องแซ่บ
พ่อพญาสั่ง
ก็เลยเอาแบบสองแพ็ค ย่านบ่อิ่ม
เบิ่ง
original อีกหนึ่งแพ็ค
หุ่นเพิ่น หุ่น เบิ่งเพิ่น เพิ่นสิบ่ค่อยกินมันกินหยังดอก เพิ่นดูแลหุ่นดีดี ครับ บ่อยากเว้าพี่น้อง <laughs> อายุเพิ่น <laughs> 25 พี่น้อง เบิ่งหน้าดู 25
ตาเหิง ตาเหิง
เบิ่ง นี่ล่ะแนวกินเพิ่น เบิ่งดู เห็นบ่พี่น้อง
แซ่บอีหลีพี่น้อง ลองเบิ่งแล้ว บางเว็นนี่
บุญชลิน
เพิ่นทอดมาให้กิน
25 อาหารสุขภาพว่าเพิ่นบ่ได้ ใส้กรอกพี่น้องฝากให้เด้อบุญชลินสั่ง original ผัดกะเพราผู้ใดมักเล่าสั่งตัวเรา
คันห้าเขาเจ้าอยากนี่เขาสิสั่งน้ำไผ่
โอ้พี่น้อง ผ่านทาง Facebook อ้อนอัจฉรานะคะ สั่งมาเลยทักแชท สั่งทาง Facebook โบณัฐวรรณหรือว่าสั่งทาง อ๊อดบุญชลินก็ได้ถ้าเราแบบว่า <laughs> เราคิดได้เราทักหาน้องก็ได้ <laughs> พี่น้องนี่แหละแล้วหุ่นดี
แซ่บอีหลีแซ่บแบบบ่ต้องอวยบ่ได้อวย
หุ่นดีหุ่นดีย้อนอันนี้ละ